สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมมาหรือช่างหนุ่มนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมมาอีกแล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับในคลิปนี้นะครับผมได้ติดตามช่อง YouTube ของฝรั่งนะครับของช่องต่างประเทศอยู่ช่องหนึ่งนะครับอันนี้ต้องขออนุญาตนะครับผมไม่สามารถที่จะนำภาพมาประกอบได้นะครับผมคือช่องของต่างประเทศนะครับเขาจะมีลักษณะพ่นสีแปลกๆนะครับผมแปลกๆในที่นี้อาจจะหมายถึงผมคนเดียวก็ได้นะครับคุณผู้ชมผมก็เลยจะเอามาลองทำในรถ Mercedes-Benz คันนี้ดูบ้างนะครับผมว่า เขาทำลักษณะแบบนั้นแล้วผลงานมันจะออกมายังไงนะครับคุณผู้ชม ลักษณะพ่นสีแปลกๆที่ว่านะครับผมจะเล่าให้ฟังก็คือนะครับเขาจะพ่นสีนะครับใน step เดียวรอบเดียวแบบวนจบภายในครั้งเดียวเลยนะครับก็คือลักษณะพ่น2เที่ยวนะครับแต่ว่าไม่มีการพักเที่ยวนะครับคุณผู้ชมก็คือถ้าเป็น ชิ้นงานชิ้นเดียวเนี่ยเขาก็จะพ่นเสร็จ พ่นจบรอบลงไปแล้วก็เขาก็ซ้ำต่อเลยโดยไม่ต้องพักเที่ยวแล้วก็พักสีให้แห้งแล้วก็มาเคลือบแลกเกอร์นะครับอันนั้น คือผมไปเห็นมาผมก็คิดว่า เราน่าจะเอามาลองทำดูบ้างนะครับก็คือถือโอกาส ทดสอบทดลองไปในตัวด้วยเลยนะครับผม การที่ใช้นะครับเป็น SATA JX 5500 ระบบ RP นะครับผมก็ได้ผสมสีไว้แล้วแล้วก็ผสมแลกเกอร์เตรียมไว้แล้วนะครับผมก่อนหน้านั้นนะครับก็เช็ดน้ำยาเช็ดคราบเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็มาเช็ดผ้าเหนียวนะครับผมก่อนจะพ่นสีปฏิบัติงานนะครับก็ควรจะใส่หน้ากากป้องกันฝุ่นละอองของสีนะครับของสารเคมีที่จะเข้าสู่ร่างกายของเราให้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมว่าแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับผม ลืมบอกอัตราส่วนผสมสีและทินเนอร์เลยนะครับ ก็คือผมจะผสมสี 1 ส่วนทินเนอร์ 1 ส่วนนะครับผมก็คืออัตราส่วน1ต่อ1นะครับ ส่วนลมที่ใช้พ่นสีนะครับผมก็อยู่ประมาณนะครับ 1.8 บาร์นะครับ ส่วน ม่านผมก็จะเปิดสุดนะครับผมแล้วตัวปรับการไหลของสีนะครับ ก็จะเปิดอยู่ที่ 2 รอบครึ่งนะครับผมสำหรับกา SATA 7X 5005 นะครับ ก็อย่างที่ผมได้เกริ่นกล่าวไว้ในขั้นต้นนะครับผมการพ่นผมจะพ่นใน step เดียวนะครับผมก็คือพ่นวนนะครับผมพ่นวนก็คือเป็นการพ่นอัดเลยนะครับผมอัดเหมือนเคลือบแลกเกอร์เลยนะครับคุณผู้ชม ก็ขอย้ำอีกนิดนึงนะครับ ถ้าชิ้นงานนะครับ พื้นไม่แข็งแรงไม่มั่นใจใน สีรองพื้นนะครับ พื้นสีเดิมนะครับ ก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าการพ่นอัดเปียกลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะเสี่ยงต่อการย่นหรืออีกอย่างก็คือสีพองนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ครับ ก็คือพ่นเปียกๆแบบนี้เลยนะครับ พ่นจบลงไปนะครับ จนถึง ชายล่างนะครับผมแล้วก็วนซ้ำขึ้นมาพ่นจากข้างบนลงไปข้างล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือจบเลยนะครับคุณผู้ชมง่ายๆ แบบนี้เลยนะครับผม เดินกาก็ให้สม่ำเสมอนะครับ ให้เปียกๆเลยนะครับผมเหมือนเคลือบแลกเกอร์เลยนะครับ นี่ครับผมกา SATA นะครับ มีลักษณะม่านออกกว้างนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเดินไม่กี่เที่ยวก็สามารถที่จะจบชิ้นงานได้นะครับ ก็ทำให้พ่นสีจบชิ้นงานได้เร็วขึ้นนะครับ คุณผู้ชม ก็นี่นะครับผมก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ให้สีสม่ำเสมอกัน นี่นะครับผมก็จบเที่ยวชายล่างเสร็จนะครับ ก็คือเต็มชิ้นเต็มบานนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมไม่ต้องพักครับคุณผู้ชม อัดต่อในเที่ยวที่2เลยนะครับผม นี่ครับพ่นใน step เดียวกันเลยนะครับ ก็คืออัดเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือแค่นี้เองแค่นี้เองนะครับ ก็คือเที่ยว1กับเที่ยว2ก็คือพ่นวนเลย ไม่ต้องพักเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นคันแรกที่ผม พ่นสีในลักษณะนี้นะครับ คุณผู้ชม ขอย้ำนะครับผมการที่จะพ่นชิ้นงานอัดเปียกได้แบบนี้นะครับ ชิ้นงานพื้นของชิ้นงานนะครับ ต้องมั่นใจนะครับผมว่าจะทนสีและทินเนอร์ที่จะพ่นทับหน้าเข้าไปนะครับ ถ้าเกิดว่าพื้นไม่แข็งแรงนะครับ การพ่นแบบนี้นะครับ ก็จะเสี่ยงต่อการย่นนะครับ คุณผู้ชม เน้นๆเลยนะครับผมอัดเปียกๆนะครับทั้งเที่ยวหนึ่งและเที่ยวที่2ในลักษณะไม่ต้องพักเที่ยวนะครับอันนี้นะครับผมได้ไปดูจากช่องของฝรั่งของช่องต่างประเทศมานะครับผมก็สังเกตนะครับที่จริงผมฟังไม่ออกนะครับผมฟังภาษาอังกฤษไม่ออกก็พยายามดูลักษณะการที่เขาพ่นนะครับผมว่าเขาพ่นออกมาในลักษณะไหนวิธีการพ่นนะครับมันก็อาจจะมีตัวเลขพอให้เราเดาได้บ้างนะครับผมแต่ว่าลักษณะการพ่นเนี่ยผมก็ว่ามันแปลกสำหรับผมนะก็คือการพ่นแบบไม่ต้องพักเที่ยวแล้วก็พ่นเปียกๆอัดฉ่ำทั้ง2เที่ยวเลยนะครับแล้วก็ทิ้งสีให้มันแห้งแล้วสุดท้ายก็มาเคลือบอีก2เที่ยวก็คือเป็นการเสร็จขั้นตอนการพ่นสีนะครับ ก็นี่นะครับผมอัดเปียกๆไป2เที่ยวแบบไม่ต้องพักนะครับผม ผิวสีที่ได้นะครับมันก็จะแบบเรียบๆเหมือนเคลือบแลกเกอร์ครับคุณผู้ชม จากนี้ก็จะพักไว้นะครับให้มันแห้งนะครับแต่ว่ารถคันนี้มันก็มีอีกข้างหนึ่งที่จะต้องพ่นใช่ไหมครับแล้วก็มีกันชนอีกข้างหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งและกันชนนะครับผมก็จะพ่นใน step เดียวกันนะครับก็คือพ่นเที่ยวที่1และเที่ยวที่2แบบวนไม่ต้องพักเที่ยวสีนะครับคุณผู้ชมมันเป็น step เดียวกันนะครับผมก็เลยขออนุญาต ตัดภาพให้มันเร็วๆนะครับผมเพื่อประหยัดเวลาในคลิปนะครับ นี่นะครับผมเที่ยว1เที่ยว2แบบไม่ต้องพักเที่ยวแล้วก็พ่นในลักษณะพ่นเปียกๆเลยนะครับ ช่างหนุ่มจะโอ้โหสุดยอดขั้นเทพนะครับผมเพราะคนมันเก่งนะครับ <laughs> พ่นสีแบบรวดเร็วเลยนะครับ <laughs> ผมกอภาพครับคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะครับคือเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมขั้นตอนการพ่นสีเรียบร้อยแล้วนะครับผม แบบพ่นในรอบเดียวเที่ยวเดียว step เดียวเลยนะครับก็คือกลบตัวภายใน2เที่ยวแบบพ่นอัดเปียกทั้ง2เที่ยวเลยนะครับหลังจากนั้นก็มาทำความสะอาดกานะครับผมในส่วนสีเสร็จไปนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของสีเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าสีขาวมันก็พ่นง่ายอยู่แล้วแหละครับก็คือนะครับแล้วก็มาถอดตัวกานะครับเอ้ยไม่ใช่ถอดตัว อะไรอะถ้วยสี <laughs> แล้วก็ทำความสะอาดล้างหัวกาเล็กน้อยนะครับผมคุณผู้ชมแล้วก็ไปต่อเคลือบแลกเกอร์ได้เลยนะครับอันนี้บอกเลยนะครับผมไม่ต้องรอเวลานะครับก็คือ ฉีดล้างหัวกานะครับก็คือการบีบทินเนอร์เข้าไปในท่อลำเลียงสีนะครับผมแล้วก็กดบีบออกมานะครับอาจจะใช้แปรงเขี่ยๆเศษสีออกสักเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็กดบีบให้มันทินเนอร์มันล้างสีออกมานะครับ นี่นะครับผม สัก 2-3 รอบนะครับ โอเคครับล้างกาเพียงเท่านี้นะครับเราก็สามารถที่จะไปต่อขั้นตอนการเคลือบแลกเกอร์ต่อได้เลยนะครับ ก็คือแลกเกอร์นะครับก็ได้ผสม ไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับคุณผู้ชม มาครับ ประกอบตัวปืนพ่นสีกับถ้วยที่ผสมแลกเกอร์เตรียมรอไว้เลยครับผม นี่นะครับ ก็เป็นถ้วยแยกออกไว้ตั้งหากนะครับ ก็คือผสมมาไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้วนะครับผม ใส่เข้าไปประกอบเรียบร้อยนะครับ เปิดจุกนะครับ เปิดจุกถ้วยข้างบนนะครับผมเพื่อให้อากาศไหลเวียนเข้าในถ้วยนะครับผมมีจุกดำๆต้องเปิดนะครับ จากนั้นก็ไปซัดกันเลยครับผม การปรับค่าลมพ่นแลกเกอร์นะครับ ผมใช้ลมอยู่ที่ 2 บาร์นะครับผมส่วนม่านสีก็เปิดสุดนะครับ แล้วก็ปริมาณไหลของสีนะครับ เปิดสุดเช่นกันนะครับผมม่านสีสุด การไหลของสีสุดนะครับผมแล้วก็ใช้ลมอยู่ที่ 2 บาร์นะครับ ลักษณะพ่นเคลือบแลกเกอร์นะครับ เที่ยวแรกก็คือพ่นเปียกไปเลยนะครับผมการพ่นเราจะพ่นอยู่ 2 รอบนะครับแต่ว่าแลกเกอร์นี้นะครับ เท่าที่ผมดูนะครับของฝรั่งเขาก็จะพักเที่ยวนะครับ เพราะว่าแลกเกอร์ต้องอาศัยการพักเที่ยวนานกว่าสีนะครับผมอันนี้เราก็จะพักเที่ยวก็คือเราจะเคลือบฝั่งนี้เสร็จนะครับ แล้วก็เราเที่ยวแรกนะครับ เราจะเคลือบฝั่งนี้เสร็จก่อน แล้วก็ไปเคลือบฝั่งโน้นนะครับ พอจากเคลือบเสร็จฝั่งโน้นเสร็จก็กลับมาซ้ำเที่ยวที่2ฝั่งนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับผม พ่นเปียกไปเลยนะครับ พ่นแลกเกอร์อัดเปียกๆไปเลยนะครับผมเอาให้ฉ่ำเปียกตั้งแต่เที่ยวที่1เลยนะครับ คุณผู้ชมจะเดินยาวทั้ง2ชิ้นหรือทั้งแถบหรือจะเดินทีละชิ้นก็ได้นะครับผมอันนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดแล้วแต่นะครับ ส่วนตัวผมนะครับผมบางทีผมก็เดินยาวนะครับผมบางทีผมก็เดินสั้นนะครับ <laughs> คือสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละครับคุณผู้ชมคือเดินยาวเนี่ยมันก็จะแบบว่า มันก็จะอาศัยการแม่นการนิ่งของมือนะครับคุณผู้ชมแต่ว่า ในการพ่นของผมน่ะผมรอบแรกๆอ่ะผมจะเดินยาวนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ค่อยเน้นเม็ดเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าการเคลือบเที่ยวที่2นะครับผมจะพ่นทีละชิ้นนะครับ เพราะว่าการ control มันจะ control ง่าย ถ้าเกิดว่าเดินลากยาวนะครับผมมันต้องอาศัยความนิ่งมากๆนะครับ รอบแรกผมก็จะเดินยาวสุดทั้งแถบนะครับ อันนี้ส่วนมากแล้วผมก็จะทำ step นี้ พอเคลือบเที่ยวที่2นะครับผมก็จะไล่เก็บทีละชิ้นนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับผมเคลือบในเที่ยวที่1ผ่านไปนะครับผมอีกฝั่งก็เหมือนกันนะครับผมเช่นเคยนะครับ ก็เคลือบไปนะครับอัดเปียกๆไปเลยนะครับผม โอเคพอจบฝั่งโน้นเสร็จก็ข้ามมาฝั่งนี้ต่อเลยนะครับ เคลือบแลกเกอร์เที่ยวที่2ก็จบแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชม รอติดตามชมท้ายคลิปนะครับผมว่าผลงานที่ออกมาจากลักษณะการพ่นแบบนี้นะครับมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ วิธีการทำงานต่างๆนะครับผมก็ได้ศึกษาจากช่อง YouTube บ้างนะครับผมแล้วก็ศึกษาจากอาจารย์หลายๆท่านนะครับในกลุ่ม Facebook กลุ่มสายช่างสีอะไรประมาณนี้นะครับก็ติดตามจากอาจารย์ที่มีประสบการณ์ต่างๆนะครับผมก็ อาจจะมีสอบถามโดยตรงไปบ้างแล้วก็อาจจะคู่พักลักจำมาบ้างนะครับผมก็เอามาเพื่อพัฒนาส่งเสริมงานตัวเองต่อไปนะครับผมและอีกอย่างนะครับผมก็ได้เอามาถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้เพื่อแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีนะครับคุณผู้ชมอันนี้นะครับอย่าถือว่ามีถูกมีผิดนะครับผม คลิปที่ผมทำนี้คือเป็นการแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีนะครับผมก็คือตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มาแชร์ประสบการณ์ถ้าคุณผู้ชมนะครับมีข้อคิดเห็นต่างยังไงนะครับเรามาร่วมแบ่งปันแชร์ประสบการณ์ไปด้วยกันนะครับผมเพื่องาน ช่างหรือว่าผู้ที่สนใจในด้านงานช่างสีรถยนต์นะครับจะได้มีพื้นที่ให้ศึกษาเรียนรู้นะครับผมและอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับอาจารย์ทุกๆท่านพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังแล้วก็มาร่วมแชร์ประสบการณ์นะครับผมอันนี้ผมต้องขอขอบคุณมากๆนะครับผมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอย้ำขอทวนขั้นตอนนะครับในการทำคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคลิปนี้นะครับผมได้ ความรู้มาจาก ช่อง YouTube ของต่างประเทศนะครับก็คือเป็นช่องฝรั่งนะครับผมก็คือผมเห็นลักษณะที่เขาพ่นสีแล้วมันไม่ค่อยเหมือนประเทศเราพ่นอันนี้ ไม่ทราบว่าในส่วนตัวของผมหรือเปล่านะครับคือไม่เห็นการพ่นในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือทวนอีกนิดนึงนะครับผมก็คือการ พ่นสีนะครับในเที่ยวที่1และเที่ยวที่2นะครับแบบไม่ต้องพักเที่ยวนะครับผมแล้วก็พ่นในลักษณะเปียกฉ่ำนะครับผมตั้งแต่เที่ยวที่1และเที่ยวที่2นะครับคุณผู้ชมคือการพ่นสีลักษณะแบบนี้ส่วนมากแล้ว คนไทยหรือแม้กระทั่งตัวผมเองนี่แหละไม่ต้องพูดถึงคนอื่นแหละตัวผมเองอ่ะผมไม่เคยพ่นสีในลักษณะแบบนี้ก็คือได้ไปเห็นฝรั่งเขาทำแบบนี้แล้วอ้าว แบบนี้ก็ได้เหรอนะครับผมก็เลยได้เอามาลองพ่นดูนะครับแล้วผลงานที่ออกมานะครับก็ถือว่าโอเคนะครับคุณผู้ชมก็คือสีที่ออกมาเนี่ยมันจะมีลักษณะผิวเรียบตึงเม็ดเล็กนะครับเพราะว่าเราพ่นอัดเปียกตั้งแต่เที่ยวที่1และเที่ยวที่2พอมาถึงแลกเกอร์แล้วเราก็ยังพ่นอัดเปียกทั้งเที่ยวที่1และเที่ยวที่2นะครับทั้งหมดทั้งปวงนะครับผมก็คือมีการพ่นอยู่4เที่ยวด้วยกันนะครับก็คือสี1เที่ยวแล้วก็สีอีก1เที่ยวก็เป็น2เที่ยวแต่ว่า ในกระบวนการพ่นสีนะครับผมเที่ยว 1 เที่ยว 2 เขาจะไม่มีการพักเที่ยวเลยนะครับผมแล้วก็ยังเป็นการพ่นที่แบบว่าลักษณะเหมือนเคลือบแลกเกอร์แต่ไม่พักเที่ยวนะครับผมพอมาถึงขั้นตอนการเคลือบแลกเกอร์นะครับเขาก็จะพ่นอยู่ 2 เที่ยว แต่ว่าเคลือบแลกเกอร์เนี่ยมันต้องพักเที่ยวนะครับเพื่อให้แลกเกอร์มันเซ็ตตัวนะครับถ้าไม่พักเที่ยวแลกเกอร์นะครับมันก็อาจจะมีการไหลเยิ้มได้นะครับเพราะว่าแลกเกอร์มันเซ็ตตัวช้านะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ เอาประสบการณ์แบบนี้นะครับมาทำคลิปมาเล่าสู่กันฟังนะครับถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นคิดต่างหรืออยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมยังไงนะครับก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อมาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับผม ก็เรียบร้อยไปนะครับผมเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสำหรับการพ่นสีนะครับคือจะใช้เวลาไม่นานนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าผมได้เตรียมสีและแลกเกอร์มา เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะมาพ่นสีนะครับ ในขั้นตอนการพ่นสีก็คือเราแค่ทำส่วนประกอบนั้นให้มันสมบูรณ์ก็คือการพ่นสีแล้วก็การพ่นแลกเกอร์นะครับผมพอเสร็จงานนะครับผมเราค่อยมาล้างอุปกรณ์ภายในทีเดียวนะครับ หลังจากล้างอุปกรณ์ประกอบเก็บชิ้นส่วนนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เก็บอุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างนะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราไปดูงานที่พ่นออกมากันเลยครับผมนี่นะครับผมผลงานที่ได้จากกา SATA 7X 5005นะครับระบบ RP หัว 1.3 ทั้งสีทั้งเคลียร์นะครับผมผิวที่ได้นะครับผมก็จะตึงๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับอันนี้คือสีเพิ่งจะพ่นเสร็จใหม่ๆนะครับ ก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับผม คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงนะครับอย่าลืมนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผมเพิ่มเติมกันได้นะครับ นี่นะครับไปดูที่ตัวรถกันบ้าง นะครับผมมันก็จะตึงๆเนียนๆนะครับเพราะคือชิ้นงานมันไม่ค่อยใหญ่นะครับมันก็ค่อนข้างจะพ่นง่ายนะครับเรียงเม็ดได้ง่ายนะครับคุณผู้ชม แบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมคุณผู้ชมเดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ ขอย้ำนะครับขอย้ำว่าคลิปวิดีโอนี้จัดทำจัดสร้างขึ้นเพื่อแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีเท่านั้นนะครับไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะมาสอนหรือจะมาแนะนำใครอะไรทั้งนั้นนะครับผมคือเป็นการแชร์ประสบการณ์มาร่วมพูดคุยกันนะครับเพื่อจะเสริมนะครับให้งานซ่อมสีรถยนต์มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับคุณผู้ชม ขอให้นะครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แบ่งปันพื้นที่แห่งการพูดคุยนะครับมาร่วมแบ่งปันด้านงานซ่อมสีรถยนต์ด้วยกันเยอะๆนะครับผม สุดท้าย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 จริงๆแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับถ้าเห็นว่ามีดีมีประโยชน์นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับช่างหนุ่มประธานสุธรรมานะครับได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยเงินทองตลอดปีตลอดไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับยูฮู